ที่ชลบุรีสเตเดียมครับวันนี้ชลบุรีนานๆจะเห็นทีนะครับสปิริตของฉลามพลิกแซงราชบุรีมิตรผล2-1
ครับมันทำให้เกมคู่นี้จริงๆแล้วเป็นการ หนีตายกันของทั้งสองทีม
ครับ
ถ้าหากว่าจะมีทีมใหญ่ทีมหนึ่งตกชั้น ทั้งสองทีมนี้แหละอันตรายที่สุดนะครับแล้ววันนี้มาเจอกันโดยตรงซึ่งชลบุรีได้3คะแนนไปเนี่ยถือว่าพวกเขาเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางในเกมนี้นะฮะเพราะว่าสุดสัปดาห์นั้นต้องไปเจอบุรีรัมย์ยังไงเกมนี้ก็ต้องมี3แต้มก่อนถ้าเล่นในบ้านแพ้
ใช่ครับ ครับ
ราชบุรีแล้วดันไปแพ้บุรีรัมย์ในสุดสัปดาห์อีกโอ้โหอันนี้เหนื่อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พวกเขาชนะได้เนี่ยชลบุรีก็ยังไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายนักแต่ว่า
ครับ ครับ
พลังหนุ่มขับเคลื่อนมากขึ้นวรชิตเริ่ม จะมีความฟิตมากขึ้นแต่ว่าราชบุรีนี่สิฮะน่าห่วงนะครับเพราะว่าถึงวันนี้เนี่ยโค้ชก็ยังหาไม่ได้
ครับ ครับ
ตัวผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ถือว่าฝากความหวังไว้ได้เกมรับก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เกมลุกเนี่ยหายไปเลยตัวทำประตูแทบจะไม่มีใครที่จะเข้าไปยิงให้ราชบุรีได้เลยนี่อันตรายมากนะครับราชบุรีตอนนี้อยู่โซนสีแดงละ
ครับ ครับ ใช่ครับราชบุรี มีคลิกนิดเดียวก็คือพวกเขาพอเปลี่ยนโค้ชนี่ครับมา2คนแล้วแล้วฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้เปลี่ยนนักเตะต่างชาติทั้งหมดนะครับขณะที่ทีมเจ้าบ้านอย่างชลบุรีไม่ได้ดีกว่านะครับครึ่งแรกเป็นครึ่งของราชบุรีด้วยแต่ครึ่งหลังเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ครับ
ชลบุรีวิ่งเยอะกว่าราชบุรีเท่านั้นเองนะครับ